สวัสดีจ้ามาทำกับข้าวจ้าวันนี้ทำกับข้าวสองอย่างนะคะ นึ่งเต้าหู้ก่อนจ้านี่เต้าหู้ซื้อมานะคะ เต้าหู้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็จะมีน้ำนะคะแล้วก็เทน้ำออกนะคะ ใช้โป๊นึ่งเต้าหู้แล้วมาตัดก่อนนะคะตัดเป็นชิ้นๆก่อน ตัดเป็นชิ้นๆก่อนจ้า ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แค่ ใส่ไชโป๊เข้าไป ใส่ไชโป๊เข้าไปก็เอาไปนึ่งใช้ได้แล้วจ้ะ โรยไชโป๊เข้าไป โรยไชโป๊เข้าไปนะคะ โรยไชโป๊เข้าไป จากนั้นก็เอาไปนึ่งได้ เอาไปนึ่งเอาไปนึ่งสักห้าถึงหกนาทีนะคะ เอาไปนึ่งประมาณห้าถึงหกนาที นึ่งเสร็จก็จะมาเทน้ำออก นึ่งเสร็จเวลานึ่งนึ่งเสร็จแล้วมันจะมีน้ำออกมาจากเต้าหู้นะคะ นึ่งเสร็จแล้วเทน้ำออกเทน้ำออกแล้วราดซีอิ๊ว ราดซีอิ๊วโรยด้วยต้นหอมแล้วก็ทำน้ำมันร้อนๆราดเข้าไปจ้ะ นะคะอาหารจีนง่ายๆจ้ะ มาจ้ะเราต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปนะคะนึ่งประมาณห้าถึงหกนาทีจ้า โอเคเราจะใส่ไปนึ่งนะคะ นึ่งห้านาทีพอแล้วจ้ะ ห้าถึงหกนาทีนะคะ โอเคปิดฝาจ้ะ โอเคจ้าสุกแล้วนะคะผ่านไปแล้วหกนาที โอเค นึ่งไปแล้วมันก็จะมีน้ำออกนะคะเราจะเทน้ำออกจ้ะ มาจ้ะเราจะเทน้ำออกนะคะ เทน้ำออก หลังจากเทน้ำออกแล้วเราจะใส่ โรยด้วยต้นหอมนะคะโรยด้วยต้นหอม โรยด้วยต้นหอม ต้นหอมนิดนึง จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วราดแล้วก็ทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปนะคะ ซีอิ๊วนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ โอเคเรามาทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปนะคะ มาจ้าทำน้ำมันร้อนๆแล้วก็ราดลงไปกับเต้าหู้นะคะที่เรา นึ่งตะกี้นี้ โอเค ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันนิดหน่อยนะคะ น้ำมันนิดหน่อย ทำให้น้ำมันร้อนก่อน น้ำมันร้อนจะมีลักษณะแบบไหน น้ำมันร้อนมันจะมีควันขึ้นจ้ะ มันจะมีควันขึ้นนะคะ มันร้อนได้ที่มันจะมีควันขึ้นจ้ะ เดี๋ยวเราให้ควันให้มีควันขึ้นก่อนนะคะ โอเค โอเค เริ่มมีควันแล้วนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วจ้ะ ทีนี้เราจะราดลงไป กับเต้าหู้ที่ตะกี้นี้ที่เรานึ่ง โอเค เสร็จแล้วจ้า เต้าหู้นึ่งเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งอย่าง มาจ้า เราจะมาทำกับข้าว อันที่สองเลยนะ อย่างที่สองนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น หอยเชลล์แห้ง หอยเชลล์แห้งที่เราแช่ไว้ แช่ไว้เมื่อเช้านี้ใช้ เอ่อแช่ถ้ามันจะนิ่มไวนะคะ ต้มน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนๆเนี่ย แล้วก็แช่ไว้ตอนช่วงเช้า ช่วงเย็นเอามาทำนะคะ เราจะมาผัดน้ำแดงจะทำลวก กับผักสลัดนะคะ ผักสลัดทำน้ำแดงจ้ะ โอเค มันเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ เราแช่น้ำไว้ เทน้ำออกทีนี้ก็จะมาบี้จ้ะ มาบี้ให้มันแตกออกจากกันนะคะ บี้ออกมาแล้วมันจะได้เยอะจ้ะ บี้ให้มันแตกออกจากกันนะคะ บี้ออกมาแล้วมันก็แตกออกจ้า บี้ออกมามาแล้วคะ บี้ให้มันแตกจ้ะ บี้แล้วมันก็จะแตกเป็นอย่างนี้นะคะ จะมาทำน้ำแดงจ้ะ โอเค บี้ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แล้วก็จะมีขิง ขิงแว่นหรือสองแว่นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมี อันนี้จะไปลวกซะก่อน อันนี้เอาไปลวกซะก่อนนะคะ เดี๋ยวไปลวกก่อนจ้า แล้วลวกผักก่อนนะคะ ลวกผักก่อนจ้า โอเคจ้า เราจะลวกลวกผักก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปจ้า โอเคนะคะ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำมันพืชไปนิดหน่อย ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ โอเค น้ำเดือดแล้วใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปลวก ลวกไม่นานนะคะ ลวกประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ โอเค ปิดไฟตักใส่จาน ตักใส่จานแล้วทำให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราจะมาทำหอยเชลล์แล้วก็ราดลงไปจ้ะ ทำให้สะเด็ดน้ำนะคะ เอาน้ำออกให้หมด โอเค ขอเทน้ำออกก่อนนะคะ โอเคจะเปิดไฟ ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันนิดหน่อย น้ำมันไม่เยอะนะคะ น้ำมันนิดหน่อยจ้า ใส่ขิงแว่นเข้าไป ขิงแว่น ผัดให้เหลืองก่อนนะคะ ขิงแว่นนะคะ ผัดขิงแว่นให้เหลืองก่อนนะคะ โอเค พอเหลืองดีแล้ว ตักออกเราไม่เอานะคะ ทิ้งไปเลยนะคะ ทิ้งไปเลยจ้า จากนั้นก็ใส่หอยเชลล์แห้งลงไปผัด ใส่หอยเชลล์แห้งลงไปผัด ผัดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไป พริกไทย ใส่พริกไทย พริกไทย ซอสหอยนางรม ประมาณสองช้อน ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อน เคี่ยวก่อนจ้ะ เคี่ยวให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแป้งเปียกนะคะ เราจะทำแป้งเปียกจ้ะ เตรียมทำแป้งเปียกนะคะ เราจะใส่แป้งเปียกให้ทำให้มันเหนียวเหนียว เราไปราดกับผักตะกี้เราลวกตะกี้นี่ผัก เราจะไปราดนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนจ้า เดี๋ยวจะไปราดกับตัวนี้นะคะ ราดกับผักที่เราลวกไว้ โอเคจ้ะ เราจะใส่แป้งเปียกลงไปนะคะ ค่อยๆใส่จ้ะ ค่อยๆใส่นะคะ ทำให้มันเหนียวเหนียว ทำให้มันออกเหนียวเหนียวนะคะ โอเคประมาณนี้ เหนียวประมาณนี้ใช้ได้แล้วจ้ะ เหนียวประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ทำให้ร้อนจัดๆก่อนจ้า โอเคเราจะราดลงไปเลยนะคะ ราดลงไปกับผักที่เราลวกนะคะราดลงไปจ้า โอเคเสร็จเรียบร้อยกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า